พี่ดาวเรากลับมาอีกแล้วนั่นไง ครับ
ยาหมดหรือยังไง หนูรับยาหรือยังลูก
เอาฮะ
กิน
เออเออเออ
กินหลังอาหารหรือยัง
วอร์มละ วอร์มแล้ว
อ๋
กำลังวอร์มกำลังวอร์ม
วอร์มแล้ว จริงๆเราไม่ต้องร้องก็ได้นะ
อ
คุยกันสนุกสนุกอ๋อร้องได้อะร้อง
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวมาดูคำถามเดี๋ยวเราค้างคำถามไว้ไงเราค้างคำถามไว้
ได้ ได้ครับ
ใช่
เข้าสิเข้า
ช่องนี้ช่องนี้นี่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 
เรา นี่
นี่เออระวังไปปิดนะ
อ่า
เออ
น้องนนท์คุยสนุกจังเลยค่
<laughs>
สวัสดีพี่ไกลดูทางทีวีอยู่นะจากหนุ่ยค่ะ
ะ ค่ะ
อ่า
ที่นี่ร้านที่นี่ร้านหมูกระทะหรือเปล่าคะพี่นนท์ฮาเวอร์เลยพี่ฝนหัวเราะอร่อยมากอะพี่ไก่หล่อค่ะจากปั๊ปเปิ้ลคนสวยสุขุมวิทเยือกเย็น
เอ้ย
<laughs> อ๋อสุขุมเยือกเย็นไม่ได้สุขุมวิท
คนสวยและสุขุมเยือกเย็นด้วย
รู้สึกวันนี้มีแต่คนสวยและคนงาม
เออคนสวยคนงาม
นี่เดี๋ยวผ่านไปสักพักนี่ชื่อจะยาวกว่าคำถามนะครับผม
<laughs>
เราตัดแล้วลองไป
เออ
นะครับ
แปะท้ายรถสิบล้อกันบ้างก็ดีนะฮะ
เออเออเออ
มันก็จะดูเก๋ๆเนาะเออ
เออเก๋ๆกันหมดเลยชื่อ create มา
เออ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 
นะจ๊ะเออน้องนนท์ฮาวเวอร์พี่ไก่หลอกค่ะนี่เริ่มไม่จริงใจแล้วท้ายๆเนี่ย
ใช่ฉันว่าปลอม ปลอมตั้งแต่พี่ไก่หล่อหนูว่าปลอมในประเทศไทยเริ่มปลอมละเออ
แล้วจำปลอมหนักตรงคนสวยสุขุมเยือกเย็นเนี่ย
อันนี้ปลอมมากค่ะ วันนี้พี่นนท์อ๋ออ่ะทำเสียงแบบน้อง
ทำเสียงทำเสียงแบบ
พี่นนท์ค่ะ
อ๋อ พี่เหนื่อยจังเลย
<laughs> ยัง
อ๋อยังเหรอ ยังไม่ได้ถามว่าเหนื่อย
พี่นนท์คะ วันนี้พี่นนท์มีนัดยังคะ
อ๋อวันนี้เหรอครับ
มีนัดหรือเปล่าคะ
ก็เสียงนี้พี่มีก็ได้ครับผม
มี <laughs> จะเลี้ยงข้าวพี่นนท์นะคะจะคนน่ารักอะค่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
เออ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 จะเลี้ยงข้าวอ่ะ
อันนี้เป็นพี่บีอันนี้คือเสียงพี่บี
อ่ะพี่บีมา
อ่า
พี่บีส่งข้อความมาแต่ว่า
ค่ะ
ว่า
เราอยากจะถ่ายทอดจาก inner ของเขา
อ่ามา
พี่บี น้องนนท์ค่ะน่ารักจังเลยค่ะ หัวใจมีสายเรียสอนเพราะมากเลยค่ะ MV ก็สวยด้วยค่ะ พี่บี
ทำเสียงพี่บีหน่อย
น้องนนท์ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ด้วย
ค่ะลิ้น
ซิลิ้นเป็นอะไร
พี่บีลิ้นเปรี้ยค่ะ
เป็น ห่อเลย
ลิ้นเปรี้ยค่ะกินละกรรมเยอะไปนิดนึงค่ะ
เขาพูดอย่างนี้นะครับพูดสไตล์นี้
ครับ
ไม่
อันนี้ถ่ายทอดจากคำพูด
อ๋อถ่ายทอด
ใช่
จาก SMS
จากตัวหนังสือ
อ๋อจากรูป
จากตัวหนังสือคิดว่าเราก็เดาเอาคิดว่าโทน
มูดโทนประมาณนี้
ใช่ใช่
ประมาณนี้
อืม
น่าจะกินละกรรมกินสละเยอะลิ้นจะเปรี้ย
เออเออ อะไร
ตกจริงๆเลยค่ะจากบางนานี่ควรจะเป็นน้ำเสียงยังไงฮะ
เออเออ
ไหนอะ
นะฮะ
ตกจริงๆตก
ตลกหรือเปล่า
ตลกไหม
อ๋อ
ตกคืออะไร
เขาพิมพ์ไม่เขา
อะไรข้อความคืออะไร
แว่นช่วยอะไรได้ไหม
นี่ผมตาไม่ดีหรือว่าสมองอ่านหนังสือไม่ออกครับ
น่าจะ
เป็นไปได้จากหลายปัจจัยแล้วเลย
ครับน่าจะมาจากสมองก่อน
เออ ใจไหมคะอะไรใจไหมคะโฮโฮ
อ๋อข้อความมันมาที่หลังหนู
ปิดปาก อ๋อ
เออเอาใหม่สิเอาใหม่อ่ะข้างบนก่อนลงมาข้างล่างมะ
มาอะไรสิ
เออเออ
พี่นนท์เล่นกีตาร์ให้ฟังด้วยนะคะ หัวใจมีสายเรียกซ้อนจากน้องน้ำ
ได้ครับไม่ร้องแล้ว
ค่ะ
KA3 ธนนท์จำเริญ
เนาะ
KA3 คืออะไร
เค
KA3 ถนนจำเริญ
KA คืออะไร
ครีมเหรอครับหรือว่า
เออใช่เราถ่ายเป็น
KA3 คืออะไร
อะไรไม่ หรือว่า
KA3 บวชอะไร
แบตเตอรี่ไง
ชัดเลย
หรืออะไรอะฮะ
โหวตเหรอ
อ๋อ บวชคมสัตว์
อ๋อโหวตของคม
อ๋อ
อ๋อ
ชัดลึกอ๋อนี่เขาไปโหวตมา
เออ
เฮ้ยเลิศ
เออเออ
เฮ้ยเลิศว่ะเสียง
เออ
<laughs> ไม่ก็
เธอนี่โอเคลูกทุ่งนะเธอจะส่งผิด
บังเอิญ เออใช่อ๋อแต่เหมือนว่าเขาโหวตให้แล้วเราบอก
เขาบอกไงเขาบอก
อ๋อโอเค
โอ้ถ้าจะบอกกันเป็น symbolic ขนาดนี้นะครับ
ครับ
อืม
นี่ถ้าเกลียดผมไม่หายิงคนในบ้านผมเหรอฮะแล้ว
เอางี้ คือเขาอาจจะต้องการประชาสัมพันธ์
<laughs>
ตอนนี้เขากำลัง
อย่าลืมโหวตกัน
อย่าลืมโหวตกันด้วย
อ่ะโหวต
โอ้ได้ครับ
KA3 น้องนนท์นะ
ครับขอบคุณมากครับ
ธนนท์จำเริญนะ
โหวตได้ตลอด
เขาประกาศผลเมื่อไหร่ประกาศผลเมื่อไหร่
ประกาศผลเมื่อไหร่ฮะน่าจะอีกเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยอดออกมาแล้วครับก็ของผมนี่ก็
เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนหน้า เดือนหน้า
คนโหวตก็3
อยู่อันดับ
คนครึ่งแล้วครับผมโหวตไป
3 คนครึ่งเหรอ
ใช่อีกครึ่งหนึ่งลังเลครับ
เอ้โหวตดีไม่โหวตดีเออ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 
กด 2ทีเลยเหลือครึ่งหนึ่ง
เออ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 
เอาโหวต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 ใครอยากจะให้น้องนนท์ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะโหวตเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
โอเค
อ่านต่อไป
วายดีเจและน้องนนท์ขา
ค่ะ
กามค้างเลยค่ะช่วยด้วย
ช่วยด้วยกำขังเออ
ครับอันนี้ก็ต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะนะ
ใช่มีอะไรช่วยตัวเองไปก่อนช่วงนี้นะคะเพราะเราไปช่วย
ลำบากแล้วล่ะ
ถึงที่ห้องไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องช่วยกันเอง
จ้ะ
ค่ะ
และไม่ว่างนะตอนนี้นะ
แม่ตั้มบางกะปิหน่อย
ชอบ MV มากเลยค่ะ
อันนี้คือเสียงแม่ตั้ม
แม่ตั้มชอบ MV มากเลยค่ะจากแม่ตั้มมากะปี
ค่ะ
วันนี้แม่ตั้มมาด้วยนะครับบอกฝ่ายบอดี้การ์ดเก็บปืนด้วยนะครับตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แม่ตั้ม
แม่ตั้มอยู่ตรงไหนอะคะ
แม่ตั้มให้พิซซ่า
อ๋อแม่ตั้มที่ให้พิซซ่าอุ้ยตายแล้วคุณแม่น่ารักจะ
อ๋อ
เหรอตายแล้วจำเสียงใหม่ก่อน
ตาย
ครับ
แม่ตั้มใหม่
ชอบ MV มากเลยค่ะ อันนี้เสียงแม่ตั้ม
โอ้
เปลี่ยนโทนเสียงเลย
มีพิสมัยยุคเองด้วย
หลั งจากกินพิซซ่าไปโทนเสียงเปลี่ยน
น้องยังไม่ได้กินน้องกินแต่ขนม
ชอบ
แม่ตั้ม
MV มากเลยค่ะ
เอมีดีดีค่ะ
ไม่เนี่ย ไม่ใช่แค่เสียงที่เปลี่ยนทัศนคติของผมที่มีต่อพี่ๆก็เปลี่ยนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
หมดไหมคำถามโอ้คำถามเยอะจังเลยอ่ะนี่ตั้งแต่จัด
อันนี้อ่านแล้วใช่
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพิซซ่านะครับ
ใช่ตั้งแต่จัดรายการมานี้นะโอ้โหนี่คำถามเยอะมาก
อันนี้นะอันนี้น้องน้ำปลาน้องน้ำปลา
จริงเหรอ สนุกมาก
พี่นนท์ค่ะ
โอ้โหน้องน้ำปลามาเสียงเดียวกับ
เอาเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงยังไงดีละพี่พี่นนท์ค่ะ
คนเมื่อกี้เลย ไหนคำถามอยู่ตรงไหนฮะ
เอาน้องน้ำปลาพูดไม่ค่อยชัด
ไหนผมลองนะ
พี่นนท์ค่ะนี่น้องน้ำปลาเอาทำเสียง
ไหน
นี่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 เอานี่นี่นี่
น้องพี่นนท์รู้ไหม
นี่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 
อ๋อพี่นนท์กำลังทานข้าวด้วยกันไหม
หิวหิวยัง
อ๋อ
อ่านออกไหมถามจริง
พี่ นนท์หา
ค่ะ
พี่นนท์หา
ฉันเริ่มไม่ไหวละ
ไหน หาคำถามไม่เจอ
ทัศนคติเราก็เปลี่ยนแล้ว
พี่นนท์หิว
วี
พี่ว่าไม่ได้เป็นด้วยสายตาแล้ว
ยัง มาทานข้าว ด้วยกันไหมคะจังน้องน้ำปลาค่ะ
นี่ อาจารย์แม่เปล่าคะ
โอ้สนุกกันใหญ่แล้ว
วันนี้เราจะได้ออกจากที่นี่ไหมฮะ
ไม่ฮะ
น้องน้องยิ้มหวานหน่อยยิ้มมาทางกระจกหน่อยค่ะกระจก
เออ
อ๋อ
นี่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 เอากระจกนู้น ยิ้มเลย
อ๋อวันนี้เรามี
FC
เจ้าหนี้จากด้านนอกอยู่ด้วยนะครับ
ก็คือ
ก็คือคนที่ทวงค่าโหวตตั้งแต่ประกวดเสร็จนะฮะก็ตามกันมาที่นี่ด้วย
ยืนรอ
ใช่วันนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วครับ
ที่เราจะต้องผ่อนคืนเขา
ใช่ใช่ครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับผม
เออเออเออ
อยู่ด้านนอกด้วย
บีเบอรี่บอกว่าอ้ายอิจฉาพี่ฝนจังอยากให้น้องนนท์มาเล่นกีตาร์ร้องเพลงข้างๆบ้างจุง
โอ
เออ
อันนี้จากทีวีนะ
้
คือแปลว่าน้องคิดแล้วล่ะ
เออ
เออ
ได้ไหมได้ยังเพลง
ได้ไหมลองไหม
เล่นได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> ลอง
ลืมพยายามหาคอมเมนต์อ่าน คือว่าน่ารักเป็นผมว่าตั้งแต่เราสัมภาษณ์มาผมรู้สึกผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเราได้คุยกับ
พี่เก็บคลิป
โอ้จริง
คนด้วย
นี้ไว้ด้วยนะคะเก็บคลิปที่นนท์พูดอย่างนี้ไว้ด้วยนะคะหนู
ชอบมากชอบมากครับ
happy มากเลยอ่ะ
ชอบมากในส่วนของคอนเทนต์รายการทั้งหมดนะ
ๆไม่ชอบดีเจ
<laughs>
เมื่อกี้ยังบอกให้พี่เขาเก็บแล้วโมโหจังพี่ลบออกไปเลย
ผมว่านี่ พวกเราไม่ควรอยู่กันต่อแล้วแหละเดี๋ยวถ้าอยู่กันจะยาวกว่านี้ อ่ะเพลงอะไรฮะ
3 4เพลงอะไรคะ
นี่เดี๋ยวพร้อมยังครับพี่พร้อมยังฮะพร้อมยังฮะพร้อมจัดหรือยังฮะ
เด้
อ๋อมีกล้องบันทึกด้วยเหรอฮะ
ได้ค่ะ
ต้องบันทึกไปด้วยบันทึกไปด้วย
ได้ครับ
พี่ก็บันทึกตลอด
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
หืม
ได้ยังฮะเรียบร้อย
One two three
เจ็บปวดดวงใจ เหมือนใครเอามีดกรีดสวง เมื่อแฟนที่แหนที่ห่วงโทรพุ่มพวงกำลังนอกใจ เปิดทางให้เขา ที่เจอกันไม่เท่าไร เข้ามาฐานะเพื่อนใหม่แล้วกองไฟก็เจอน้ำมัน จุกอกตำใจ เห็นตามกดไลค์ให้เขาโพสต์กันเม้นกันหยอกเย้าเห็นทุกคราวก็มือไม้สั่น ไม่ว่าอยู่ไหน เสียงไลน์เธอดังทั้งวัน ถึงนั่งอยู่ข้างๆกันเหมือนสัมพันธ์ไม่ได้ไปต่อ
เธอเจอเขา
เล่นได้แค่นี้ครับ
เอ้ย ดีอ่ะเล่นได้แค่นี้
ครับก็โอเคก็ไม่เป็นไร
จริงๆเล่นได้แต่ยาวมากยาวมาก
เออดูซิเนี่ยค้างเลยอารมณ์
คือ
แต่เธอจะ
เมื่อกี้ เขา รักของเราก็
ก็เลยขาดตอนเหมือนหัวใจมีสายเรียกสอนถึงมาก่อนมันคงไม่พอ
เหมือนหัวใจ มีสายเรียกสอง
เป็นตัวจริง แต่เธอ กลับทิ้งให้รอ ได้เป็นแค่กขอคอจ้องหน้าจอแล้วนอนทำใจ เจ็บปวดเกินไป
โอ้ย
ฉันคงตัดสายพอแล้วฮะ
โอ้ย ดีอ่ะ
วันนี้
ดีดีดี
ประมาณนี้
happy happy
เออ
มีความสุขจุง
แค่นี้เราก็ happy แล้วอ่ะ
เนาะ happy ตั้งแต่เห็นหน้าแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นกับกีตาร์นะครับแล้วก็เล่นที่นี่ที่แรก
ปกติเล่นกับอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ปกติเล่นกับนักดนตรีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่
เลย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  พี่ฝนก็ชอบพี่ฝนชอบเล่นกับนักดนตรี พี่ก็ชอบเล่นกับนักดนตรี
เพลงวงใช่ไหมที่เขาเล่นเหมือนกันใช่ไหมโอเค
เล่น เล่นชอบเล่นเออ
โอเค
กีตาร์บ้างมือกลองบ้างอะไรบ้างเออเล่น
โอเคสบายใจ
เออเออ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เออ
เหนื่อยจัง
ผมพยายามดึงขึ้นดึงขึ้นมันนะ
ก็ดึงลงตลอด
ใช่ครับผม
เออ
happy จัง
นี่รายการเราอย่างนี้แหละรายการเรา
เฮ้ยแต่สนุกนะผมชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยว
ใช่
โอ้เราก็
มาอีกดีกว่า
มาเลยมาเลยมา
มาเลยมาจะมีเพลงอื่นๆก็มานะ
มา
มาทุกวันเลยนะ
ไม่มาเข้าห้องน้ำที่นี่แล้วก็กลับก็ได้
โว้ย
ตอนนี้พักอยู่กรุงเทพพักอยู่กรุงเทพใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ได้ครับใช่ครับใช่ครับ
เลยอยู่แถวไหนอะ
อยู่แถวแถวเราจะบอกจริงเหรอฮะ
เอ้า
แถวก็ไม่ได้บอกแถวไม่ได้บอกแล้วบ้านเลขที่นี่
ไม่ได้เออเออ
อ๋อบอกแถวแถวใช่ไหมครับ
เออเออ กลัวใครตามไปเหรอเจ้าหนี้เหรอ
แถวแถวสุขุมวิทครับ
อ๋อแถว
อ๋อ
ผมไม่ใช่คนที่นี่เรียกถิ่นที่ยังไม่ค่อยถูกอะ
สุขุมวิท เออเออเออเป็นหนุ่มสุขุมวิทเทพนานยัง
อ๋ออยู่สุขุมวิท
อยู่2 ปีนะครับ2 ปีแต่ว่าห้องใหม่ที่เพิ่งซื้อเนี่ยเพิ่งเข้าไปอยู่
ก็คือเรียนที่นี่เลยเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ก็คือเรียนอยู่ตอนนี้มาเรียนที่กรุงเทพเลย
ใช่ครับเรียนสารสาสน์วิทยาครับม.6ครับ
สารสารตรงนี้สิบางเขน
พระรามสามครับพระรามสามมันสารศาสตร์มี30กว่าที่ครับ
ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับมีเยอะมากมีหลายที่มาก
อ๋อ
ไปพระรามสามนู้น
อืม
เอาแล้วมาพักอยู่สุขุมวิทอ่ะ
อ๋อสมัยก่อนเคยพักที่นั่นครับแต่ว่าก็เพราะว่าเรียนก็เลยไปพักใกล้ๆแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนกับเรามีช่องทางอย่างเช่นในส่วนของสุขุมวิทมันสะดวกนะครับเดินทางนั่ง
อืม
BTS ไปก็ได้อ่าใช่
อ๋อสะดวกในการเดินทาง
อื
ไปเรียนง่าย
เป็นไงบ้างอยู่กรุงเทพ
ม
ๆครับ
ดีไหม
ดีครับดีครับก็เหมือนเราได้ทำงานไปด้วยครับซึ่งในส่วนของ
อืม
เวลาเราทำงานเราก็จะมีนี่แหละครับตามกันไปให้กำลังใจกันซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ เออเออ เออเออ
อ
ใช่
เนาะดีจังเลยเนาะ
ืม
<chuckles>
แล้วเราคิดถึงบ้านไหมคิดถึงบ้านที่จากมาไหม
ทุกลมหายใจครับ
ภูเก็ตเนาะ
ครับผม
เอออยากไปเที่ยวจังเลยอ่ะภูเก็ตอ่ะ
ใช่
ขออาศัยเขาไปด้วยไหมเวลาที่เขาไป
พอกลับบ้านเมื่อไหร่
กลับเมื่อไหร่
ครับ
อยากไปด้วย
หลังๆนี่คือถ้าไม่ได้มีกิจกรรมมีงานก็จะไม่ได้กลับครับส่วนมากกลับไปก็คือไปงานแต่ว่าเราอาศัยลงเครื่องไปก่อนหนึ่งวันเพื่อไป หาเพื่อนๆไปเก็บเก็บก่อนแล้วก็
อ๋อ เออเออเออ
ก่อนเล่นงานแล้วก็กลับมานี่ครับจะ
อืม
อ๋อ
วุ่นๆนิดนึง
อืมอืม
ไม่ค่อยว่างอ่ะ
อยู่อำเภออะไรอ่ะ
ตอนนั้นเหรอครับเออ โดยตรงเกิดในเมืองครับเกิดอำเภอสามแถวสามกองครับแต่ว่าพอโตขึ้นก็ย้ายมาอยู่ถลาง
เออ เออเออ อ๋อภูเก็ตสวยนะเธอเคยไปหรือยัง
อืม
สวยครับโอ้ขาว
เคย
เธอเคย
มาก
แต่ไม่ได้เที่ยว
ขาวนี่คืออะไรคนหรือ
หาดทราย
หาด
หาด
ทราย
ทรายทราย
ทรายขาว
ทรายแล้วหอยก็ขาวใช่ไม่หอยนั่นสุราษฎร์หอยนั่นสุราษฎร์หอยสุราษฎร์
ใหญ่มาก อ๋อคนละจังหวัด คนละ
ภูเก็ตก็มีนี่ภูเก็ตก็มีพิพิธภัณฑ์หอยนี่
ใช่ครับมีพิพิธภัณฑ์หอยสารพัดหอยเลย
คนละจังหวัด
คือสุราษฎร์ก็จะเป็นหอยใหญ่แต่ภูเก็ตเขาจะเน้นหอยเก่า
หอยเยอะมาก หอยเก่าไป
คำขวัญว่าไงคำขวัญ
คำผัน
ก็ควันควันไม่ใช่พัน
สองวีรสตรีอะไรนะหาดทรายสีทอง ไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มครับ
คะ
นี่
โอ้โหต้องไล่ย้อนไล่ย้อน
อืม
เออเออ
ไล่ย้อน
มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยอร่อยอยู่ร้านหนึ่ง
มีต้นโพแล้ว
ฮะ
แล้วร้านไหนฮะก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยใช่ไหมฮะ
ร้าน ใช่ใช่
ดังๆใช่ไหมฮะ
ใช่ดังๆเลยถ้าไปต้อง
ชายสี่ครับ
ไอหมี่เกี๊ยวมา
อ๋อ
จะไม่ต้องไปกินถึงภูเก็ตไหม
ฉันกินบ้านฉันก็ได้ลาดพร้าวเนี่ย
ไม่ก็เห็นบอกดังๆผมก็นึกก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับตอนนี้ขอ
อ่า
อีกนิดนึงโมโหแล้ว
เอออีกนิดนึง
ครับผม
หนูจะโมโหแล้วศิลปินเนี่ย
มันคาบเส้น
ครับ
จริง
อยู่ระหว่างโมโหกับ
เนี่ยโมโหกับเฮ้ย
ไม่เพราะว่า
ยังไงดีอะไรเงี้ย
เออเออเริ่มละเริ่ม
ก๋วยเตี๋ยว ผมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าที่นั่นก็จะมีหมี่ต้นโพที่ดังๆที่คน
อ๋อ
มีต้นโพ
กรุงเทพไปกันเยอะ
มีต้นโพ
ใช่ครับดัง
อืม
เออ
มาก ที่มากกว่าชื่อเสียงคือไม่ใช่รสชาติแต่เป็นราคาครับ
อ๋อเหรอเหรออ๋อเหรอ
ใช่ใช่โอ้ PR พยักหน้าเลยครับ PR พยักหน้า
อ๋อคือ
ไปด้วยกันไปเจอกันมาใช่
ราคาดังมาก ราคาดังมาก
ไปเจอกันมาคือนอกเหนือจาก
ใช่
อะไรนะที่น้องบอกเมื่อกี้
จากรสชาติแล้ว
คือราคาสูงชนิดว่าสูงกว่าผมอะครับถ้าเดินนี่ก็คือชนคานประตูเลยถ้าเดินเข้าร้าน
เมา
แต่อร่อย
เมา
อ่ะ
แต่อร่อยจริง
เมาอ่ะ
เมาดีดี
เมาของดีจังหวัดตัวเองด้วยอ่ะ
เออ เออเออเออ
ไปทานกันได้ครับไปโดนกันได้
เออ เออเออเออเหมือนบ้านพี่เนี่ย
โดนกันเลย
ข้าวหลามก็เหมือนกันที่เหนือความอร่อยคือ ราคาเหมือนกัน
ราคาเหมือนกันที่เหนือกว่าราคาคือปากแม่ค้าเหมือนกัน <laughs> จะเจอแถวๆนี้นะจะเจอแถวๆนี้
เลอเลอเลอเออเออเออนนท์นี่ขี้เมาเหมือนกันเนาะนางเมา
เมา
ไม่
อ่ะ
เก่งอ่ะ
ไม่เหมือนกับผมเคยมีแบบไปถ่ายรายการไปตลาดนะครับ
เออ
แม่ค้าก็จะมี skill การขายของเขา
เออ
ของก็แพงจริงอะแต่เขาจะทำให้มันดูแบบว่าเราสามารถเข้าถึงได้ง่าย
เออเออ
เออเออ
มาเลยลูกดูก่อนเลยมาลูกมาข้าวหลามเนี่ยอร่อยอร่อยเนี่ยมาทานได้เดี๋ยวแม่แกะให้ชิมเลย
เออเออ
เออ
เออ
อ่ะชิมไปเป็นไงเป็นไงอ่ะชิมแล้วซื้อลูกอ่ะ
เออ เออ
ชิมแล้วซื้อ
เออเออ
เออเออ
ทุเรียนอย่างเงี้ยครับอ่ะนี่กดเลยนี่ทุเรียนอย่างดีกดอ้าวอย่ากดแรงสิกดงี้ก็ต้องซื้อสิอ่ะลูกอ่ะ
เออ อ่ะ
เออเออเห็นไหม
เขามีวิธีกัน
เออนี่จำได้หมดเลยเนาะ
เออ ได้สิ
โดนมาหลายรูปแบบเลยเนาะ
จำได้ทุกเรื่องคนอื่นนะจำได้เรื่องคนอื่นได้ทุกเรื่องเออเออ
เออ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 มีอะไรเมาอีกไหมฮะ
ดีจัง
ครับเอาไหม <laughs> เรากลับมาเลย
ดู SMS หน่อยดู SMS หน่อย
อ่าสนุกสนาน
เออวันนี้เราจะไปคุยเรื่องอะไรเรื่องเนื้อหาสาระเยอะไม่เอา
กรุบกริบ อืม
น้องนนท์เห็นพี่น้ำเกลือไหมคะใส่เสื้อสีฟ้า
พี่น้ำเกลือเหรอ
พี่น้ำเกลือ
พี่น้ำเกลือนี่คือคนหรืออยู่โรง
ชะเง้อ
โอ้นี่มีกันเยอะ
พยาบาล
อ๋อ
อ๋อพี่น้ำเกลือ นั่นพี่เหรอฮะพี่น้ำเกลือใช่ไหมฮะ
ดีเจน่ารักจังค่ะมีสตรอเบอรี่มาฝากด้วยค่ะจากพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยคนไหนคะ
อ่า สตรอเบอรี่นี่เป็นลูกหรือว่าเป็น
พี่อุ๋ย เอาสตรอเบอรี่มาฝาก
อ่
อ๋
ด้วยค่ะอ๋
า
อ
อ
ทำไมน้องนนท์ถึงได้หล่อขนาดนี้จากน้องออฟครับก็
จุบจุบด้วย
อันนี้คำถามนี้จะตอบไงฮะทำไมถึงหล่อขนาดนี้
ทำไมถึงรอ
ก็ไปทำสิครับผม
ทำ แพทย์พบแพทย์
มันจะยากอะไรล่ะฮะ
เลย
ทำบุญมันได้ชาติหน้าทำหน้าสิครับได้ชาตินี้
อ๋อเลยอุ้ยหนูทำได้เหรอไม่น่าทำเนาะ
เออเฮ้ย
ไม่ได้ทำครับร้อนเล่น
ถ้าทำได้ขนาดนี้อย่าทำอย่า
น่าจริง
ปกติครับคือ
ขอร้อง
เดี๋ยวฟังให้จบฟังให้จบฟังให้จบฟังพี่ไกลให้จบก่อนถ้าทำได้ขนาดนี้
ปกติ
ถ้าทำได้ขนาดนี้อย่าทำ
ก็อย่าทำใช่ตอนแรกก็ว่าจะไปทำบินไปเกาหลีครับไปเจอ
เสียเงินทำไม
บิน
หมอ
อืม
เลย
ไปถึงก็หมอแขวนคออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ หมอแขวนคออยู่แล้วคือหมอรับไม่ได้มากหมอรู้สึกว่าไปเกิดใหม่ง่ายกว่าไหม
หมอแขวนคอ
ใช่หมอแขวนคอ
พี่ไกล
เป็นไงชอบน้องไหม ชอบไหม
เสียงแอร์ดังอ่ะ
อันนี้เราสามารถกลับบ้านได้เลยไหมครับ ถ้างั้นก็สวัสดีเร็วแล้วครับผม
สวัสดี
อยาก
เสียงแอร์ดังวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
น้องนนท์เขาหน้าตาโอเคอยู่แล้ว
คือโดนบ่อยมากเรื่องถามหน้า
เขาไม่ต้องทำ
อืม
หน้าก็สวยอยู่เอ้ยหน้าก็ดีอยู่แล้วเอาสวยไปอีก
หน้าเขาดีหน้าเขาดี
เหมือนตอนนั้นเด็กด้วยครับตอนนั้นยังเด็ก 16
อืมตอนนี้สิวๆเนาะ
ใช่แล้วก็ผมเป็นนักกีฬาด้วยครับตอนนั้นเป็นนักวิ่งเลยครับซึ่งก็จะไม่ค่อยดูแลตัวเองแต่พอมาอยู่นี่ก็
เออเออเออ อืม
มีแม่ดูแล
อ๋อแต่นี่หน้าใสเลยเนาะ
อืม อยู่กับแม่ เออเออ
หน้าใสเลยวันนี้คุณแม่มาอยู่ด้วยเหรอ
แม่พ่อตอนนี้พาพ่อพาแม่มาอยู่เลยครับก็ให้เขาหยุดงานอยู่ที่
เหรอ
อ๋อเขาก็ไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องคิดถึง
นั่น ใช่
อ๋อแต่เออเราจะ
บ้านแล้ว
ใช่
ถามอยู่นี่ไงเออดี
happy แล้วเออเราก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้
แล้วก็ ย้ายเข้ามาลำบากด้วยกัน
เออ
จ้ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
เออ
ใช่
ก็บอกพ่อกับแม่มาลำบากกับหนูดีกว่า
เออเออ
อืม
เอออ่ะ
แล้วมีแฟนหรือยังนี่มีคำคนถามมา
เออใช่
อ่ายังครับยังครับยังครับ
เออเออเออ
ตอนนี้ยังต้องดูไปเรื่อยๆครับทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจตัวเองเลยจะให้เข้าใจคนอื่นก็ยากแล้วครับผม
เออเฮ้ยดี
เออ ดีแล้วอยู่ไปงี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
ใช่
นะสบายๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป
ใช่
เนาะ
นะกะว่าไงกะว่าจะมีครอบครัวอะไรยังไงไหมวางแผน
มีความสุข
เออ
เมื่อไหร่
โอ้น่าจะไกลอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะไกลคือ
เรา
โอ้น้องเขา18
แต่ว่า คือก็วางแผนอยู่แล้วว่าต่อไปก็จะมีต้องครอบครัวอยู่แล้วผมรู้สึกอย่างนั้นมันคือชีวิตจริงๆอ่ะความหมายของชีวิตจริงๆสำหรับเรายิ่ง
เออเออเออ
พอเราได้ทำงานเกี่ยวกับเพลงรักหรืออะไรพวกนี้เรารู้สึกว่าพวกนี้มันคือส่วนประกอบสำคัญของแรงบันดาลใจทุกอย่าง
อืม
ซึ่งก็เลยแต่ดูก่อนครับตอนนี้ก็ยังสนุกกับการทำงานแล้วก็ยัง19อยู่เลยครับ
มีคุยกับใครยัง 19ก็คุยนะมีคุยกับใครไหม
ยัง19 อยู่เลย ครับ ก็มีคุยบ้างครับพี่มาโนชพี่สมพรอะไรเงี้ยก็
ข้าม
คุยบ้างหล่อดี
happy จัง
ใครอะ
ใช่
หล่อผู้ชายไง คุยกับผู้ชาย
พี่มโนชพี่สมพรคือใคร
เออ
คือว่าใครอ่ะ
พี่สมพรเป็นเทรนเนอร์ขายโปรตีนอยู่ครับที่ฟิตเนส
เลย
ผมชอบจังเลยอ่ะที่นี่คุยอะไรก็ได้
อ๋อแล้ว จริงๆจริงๆเรา
เอ้า
ใช่
เล่นฟิตเนสด้วยเหรอ
แล้วทำไมถึงคิดว่าคุยไม่ได้
อ๋อ <clears throat> เออเหมือนกับ เคยเล่นครับเคยเล่นช่วงหนึ่งที่ว่าเหมือนกับก็มีฟิตร่างกายเดินแบบไงครับใช่
อ๋อ
หุยอย่างหล่อพี่เดี๋ยวน้องเปิดรูปพี่ดู
เลอ เลอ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 
แต่ว่าคุณผู้ชมไม่เห็น
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม
เท่ออกแนวเท่ๆน่าจะไม่มี
มีถ่ายเซ็กซี่ไหมมีถ่ายเซ็กซี่ไหม เปิดนมนิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่มี
มีเหรอฮะ ถอดออกมานี่คือผมเที่ยวฮาวายได้โดยไม่ต้องโดนตำรวจจับนะครับเพราะเขานึกว่ากระดานลงสระไป
อ๋อคือมันกระดานโตขึ้น
ไปง่ายเลย
อ๋อนึกว่า
รูไง
ใช่
กระดานโต้คลื่น
ยังไม่ได้มี
อ๋อ
muscle ขนาดนั้นนะครับด้วยฮอร์โมนอะไรเผาผลาญแบบนี้
อ๋อ
muscle คือ
กล้ามเนื้อ
อ๋อแล้วทำไมเราไม่เรียกกล้ามเนื้อล่ะ
อ๋อก็ได้ครับเรียกได้สบายใจได้ครับเอาที่สบายใจฮะ
อ่ะทำไมตรงนี้มัน
แล้วทำไมเราต้องเรียก muscle ด้วยอ่ะคือต้องเรียก muscle ให้ฉันงงทำไม
เทรนเนอร์เขาจะชอบพูดแบบอย่างนี้ฮะ
อ๋อภาษาเขา
เขาจะใช่เขาจะเหมือน
บางทีเขา18แล้วเราเพิ่ง25เนี่ยเราก็ไม่เข้าใจ
muscle calorie burn burn burn
บ้านบ้านบ้าน
นี่นะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะเธอต้องไปนะ
ฮะ
อ่า
เออ
ฟิตเนสเหรอ
ใช่เทรนเนอร์นี่โอ้โหย
หืมโอ้ยน้ำลายสอดตรงนี้นะ
นี่
จริง
ดีเลยใช่ไหมงานดี
เรียนภาษาอังกฤษก่อนก็ได้ครับดีผมตอนแรกไปก็งงเหมือนกัน
ๆฮะ
ครับไปครับผม
อะไรเหรอ
โอเคครับสวัสดีเร็วครับผมคุณผู้ชมทุกท่านครับเจอกันใหม่
เกี่ยวอะไรกับ
พรุ่งนี้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แอร์ดังแอร์ดังสองรอบแล้วนะ
อ๋อตายตายตายฉันงงกับเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษเมื่อกี้นี้
เออ
คือนางบอกว่าเราต้องไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปฟิตเนสอ่ะ
มันมีคำศัพท์
เราจะไม่เข้าใจ
อ๋อ
เครื่องที่ต้องอ่านเลยครับ
เมื่อวานนี้วันเกิดหนูของขอของขวัญเป็นเพลง Happy Birthday เวอร์ชันภาษาใต้ได้ไหมคะพี่นนท์ขาวันเกิดเขาอะพี่นนท์ขาได้ไหมคะ
ใครอ่ะ
Happy Birthday เป็นภาษาใต้นี่
น้องขอยากกว่าวันเกิดพี่เองอีกครับผม
น้องนนท์ทำงานสองชั้นที่ไหนคะ
ทำงานสองชั้น
อยากไปแก้ค่ะ
ทำงานสองชั้นที่ไหนคะอยากไปแก้ค่ะ
หมูหรืออะไร
ตาเหรอ
อ๋อทำตาสองชั้น
อ๋อ
ทำเหรอ
ทำตานึกว่าทำงาน แล้วก็ถามทำงานสองชั้นคือ
อ๋อ ตาไม่เคยครับแต่ว่าส่วนนี้ตอนผมเพิ่งทำมาก็คือคางสองชั้น
อันนั้นละอ้วน
แหวกแนวไหม
คางสองชั้นนี่
วันนี้เขาทำตาใช่
อันนั้นเหนียงเหนียง
ใช่ใช่ใช่
เอาไม่ใช่น้องแล้วน่าจะเป็นพี่แล้วคางสองชั้นน่ะ
เห็นแล้วหิวเลยครับผม
ว้าย
นอกจากจะมีที่คางสองชั้นแล้วยังมีที่พุงเป็นสามชั้น
ครับผม โอ้ เนื้อชั้นดีเลย
หิว หิวเนาะ
สไลด์ลงกระทะได้เลยพร้อม
เออเออหิวข้าวแล้วเนี่ย
เออ เราตั้งแต่
แฟนเพลงครับนักร้องจะกินชั้น
ไม่ใช่
หมูกระทะนิดนึงสิ อ่ะ3 4 Happy Birthday ภาษาใต้ยูเริ่มจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
Birthday
Happy birthday
โอ้ย ปวดหัวจังหนูไม่เคยทำอะไรกันแล้วหนูปวดหัวเลยจริง
หาคีย์ครับหาคีย์พอดีเมื่อกี้เราเล่นเป็น
เขาหา
minor
พี่อาเริ่มกุ้มแล้ว
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
To you.
ภาษาใต้ตรงไหน
Happy Birthday ครับพี่น้อง
โอ้ขอบคุณค่ะ
เลิศจัง
ดีจัง
โอ้ยากนะถ้าเปลี่ยนเป็นใต้อะมันจะไม่เข้า
มัน
อ๋อ
เออใช่
จะผันเสียงไปยังไงอ่ะ
ใช่
เออ
Happy Birthday to you
เออ
<laughs> โอ้มันจะยากมันจะยากจะไม่ได้เดี๋ยวหาเรื่องให้แอร์ดังอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เราพักกันแป๊บพักกันแป๊บนึงดีไหม
อ่ะ มา
อะไรอ่ะ
พักครับ
ครับค่ะ
พักกันแป๊บนึง
พักเถอะครับผม
พักนะ
หิวน้ำแล้วป่ะ
เออ
พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้น้องนนท์หาเพลงร้องอีกสักเพลงหนึ่งแล้วเราก็จะได้บายบายเนาะ
บายบายน้อง จ้ะ
ง่วงนอนมากเลยครับตอนนี้โอเคไป
จริงเหรอจะนอนเลยไหม
ไม่เป็นไรครับ
นอนเลยปะคะเราจะได้ลานอนกันก่อน
ก็
แล้วตื่นแล้วคุยใหม่
เออ
ทุกชีวิต